วัดอาวุธสิตาราม เมื่อวันอาทิตย์ก็มานะ วันอังคารมาอีก พอดีผมขอพรพ่อปู่ชีวกแล้ว สำเร็จครับ ก็ บอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะ มาไหว้ท่านอีกครั้ง ก็วันนี้ผมก็ว่างนะครับ มีโอกาสก็ มาไหว้ท่านอีกครั้ง แล้วก็จะมาดูวัตถุมงคลที่ หลวงปู่เวิน มาที่วัดอาวุธนะครับ มาปลุกเสก วัตถุมงคลคุณแม่บุญเรืองนะครับ แล้วก็หลวงปู่ศิลานะครับ อธิษฐาน อธิษฐานเดี่ยวกับหลวงปู่เวินอ่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามีวัตถุมงคลอะไรบ้าง โอเค อ่า นี่ครับ เชิญชวนหล่อทอง เอ่อ หล่อพระประธาน ที่นี่เริ่มเปิดแปด กี่โมง แปดโมงครึ่ง เออ เดี๋ยวเราค่อยมาไหว้คุณแม่นะครับ นี่ตรงนี้นะ ขอไปไหว้พระประธานก่อน นี่ครับก็มีป้ายบอกนะ ศิลาน้ำ ไปทางไหน ร้านกาแฟก็มี ให้อาหารปลาทุกวัน ริมแม่น้ำ เปิดเก้าโมง นะครับ พระประธาน ถวายน้ำมันตะเกียงก่อน เราไหว้ตรงนี้เสร็จนะครับ ก็ ไปไหว้พระประธาน ด้านบน
องค์ที่เก้าค่ะเป็นอุบาสิกานะคะ ผู้มีธรรม หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะก็ คุณแม่ถึงเดินนะคะว่าผู้มีธรรม จากแต่งงานของอุบาสิกาผู้มีธรรม
นี่ครับก็เป็น คาถาบูชาพระชินราชประทานพรนะครับ นะครับพระประธาน ของวัดอาวุธนะครับ ก็มี ตู้ปัจจัยนะครับ ก็ หยอดบุ ทำบุญกันได้ครับ วันอาทิตย์นี้ผมพามาถ่ายตรง ศาลาเจ็ดสิบสามนะครับตรงถังขยะทางด้านขวา นะตรงนั้นนะนะตรงที่ผมชี้ถังขยะด้านขวา ศาลาเจ็ดสิบสามนะครับก็ที่ผม ถ่ายดูก็เป็น ชุดบูชาของคุณแม่บุญเรืองครับมี ถุงเขียวเหนี่ยวทรัพย์สายสิญจน์สีเขียว มีรูปถ่ายคุณแม่บุญเรือง มีมวลสารของคุณแม่บุญเรืองต่างๆมีอธิธาตุที่ท่านท่านคุณแม่บุญเรืองด้วยนะครับ นะมวลสารนี่อยู่ในกล่องนี่ จุกๆเลย เยอะมากเลยครับ แล้วก็มี หินศิลาน้ำด้วยนะครับเป็นสีขาว แล้วก็เอ่ออะไรนะ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นรูป ล็อกเก็ตพร้อมอัดเลี่ยมกรอบ ให้บูชาด้วย อืม ราคาก็ไป ดูกันในคลิปเอานะครับว่าราคาเท่าไหร่ ตอนที่ผมบูชามานั่นคือตอนจองนะครับ เป็นราคาจองนะ พอหมด ตอนจองไปแล้วก็เป็นจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็บูชาบูชากันได้ ต่อไปเราก็มา ศาลาคุณแม่บุญเรืองนะครับมาไหว้คุณแม่บุญเรือง จะพาชมวัตถุมงคลด้วย เรามา หาบุ หาพวงมาลัยกัน โอเค ผมจะเอาพวงมาลัยเล็กๆนะ ยี่สิบบาท สองพวง
ได้ดอกไม้ค่ะ
อ่ายี่สิบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะมีเศษไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมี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 
ไม่มีเลย โอ้มีตู้เซเว่นด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อผมให้ห้าสิบพี่ต้องทอนผมสิบบาท
ขอบคุณค่ะ
ผมจะได้กำไรแล้วเนี่ย
อืม
มาวันอังคารนะครับ คนไม่เยอะนะ ก็ตรงนี้ก็มี เนี่ยครับ หนังสือเล่มละร้อยนะครับ มีแผ่นทอง เขียนแผ่นทอง ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับ ก็ทำบุญเนี่ย อ่า เพื่อเอาไป นี่นะครับ พัฒนาพื้นที่ศาลาคุณแม่บุญเหลือง เนี่ยครับ ทางวัดก็มีเขียนบอกอยู่นะครับ ว่าจุดที่หนึ่ง ตรงไหน จุดที่สองไปยังตรงไหน จุดที่สามนะครับ นี่ ธูปแล้วก็ตรงนี้ เนี่ยครับ ผมก็จะตรงนี้ตรวจตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ปักธูปตรงนี้ เป็นผมนะ เสร็จแล้วเราก็ ขึ้นไปบนศาลานะครับ นี่นะ กรุณาถอดรองเท้าให้เรียบร้อย เปิดเวลาแปดโมงครึ่ง ปิดสี่โมงนะครับ นี่คือจุดที่สองครับ แล้วผมจะเข้าไปไหว้ปู่ชีวกก่อน ด้านขวาเป็น พระโพธิสัตว์ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ผมมาทางนี้ก่อน พอผมขอพรปู่ชีวก แล้ว สำเร็จนะครับ ผมขอพรเกี่ยวกับ เอ่อ ขอให้ อาการปวด เนื้อปวดตัวเนี่ยครับ หาย ก็หายนะครับ มาวันอาทิตย์นะครับ ก็บอกว่าถ้าหาย ก็มีโอกาสก็ มากราบไหว้ครับ ขอบคุณท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสครับ ก็แวะมานะครับ มาไหว้ท่านนะครับ โอเค นี่นะครับ เป็นคาถาบูชา โอเค นี่ครับ ขอพรตรงนี้เสร็จแล้วก็ มาทางนี้นะครับ มาไหว้คุณแม่บุญเหลือง สาธุตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วตรงเท้าคุณแม่ตรงนี้กราบสามครั้งนะครับ วันอาทิตย์ผมหยิบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมไม่เอา <laughs> ให้ไว้ให้คนอื่น เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลกัน
ลดหุ่นค่ะ
ลดหุ่นตรงนี้
พับไปค่ะ
ลดหุ่น
แต่ต้องกิ้งนิดหน่อยเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
มุมไหนตรงนี้
ตรงนี้ปุ๊บ อืม ยกนิดเดียว เสียดาย
ที่หลวงปู่เวินมา อธิษฐานที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลวงปู่ศิลาด้วยเนาะ
อืม
ห้าร้อยห้าร้อย ภาพยี่สิบ ยี่สิบห้าร้อยสามร้อย
ขอคาบนี้ค่ะสองคาบ อันเล็ก
ร้อยหนึ่ง
ค่ะ
มีกำไรด้วย กำไรนี่บูชาเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
ห้าร้อยเก้าเก้านี่
ขอบคุณค่ะ
โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นล็อกเก็ตคุณแม่บุญเรืองหกสิบปีนะครับ จัดสร้าง
ไม่ผมผมซ้อมพายเรืออยู่ครับเลยเดินขึ้นมาตรงนี้
ปีนี้ ข้างหลังมวลสารหรืออะไรก็เป็นตามนี้เลยครับนี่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 ประมาณนี้
เอ่อเนี่ยครับเอ่อขบวนเรือพระราชพิธีครับ
นี่ครับ
มาซ้อมกันอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ครับถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
นี่นะอธิธาตุคุณแม่บุญเรืองนี่หลวงปู่เวินนะ ที่ หลวงพ่อศิลาพูดว่าอยากรวยให้ไปหาหลวงปู่เวินน่านี่หลวงพ่อศิลาเนี่ยอธิษฐานเสกเดียวทุกคนน่ะ อธิษฐานเสกเดียวนะครับสองท่านเลยนะครับ เกจิดังนะครับในยุคนี้ใครๆก็รู้จักนะครับ
ชุดของไหว้ของถวายนะคะ
พระพุทโธคัง
ตรงไหนนำมาให้ขอลาของตนเองกลับไปทานเป็นยาไปทานเป็นสิริมงคลนะ กราบไหว้ขอพรคุณแม่ด้านในเสร็จกลับมาก็ลาได้เลยนะคะไม่ต้องรอนาน
อันนี้พระพุทโธคังไหมครับ พระพุทโธคังใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อแบบนี้บูชาเท่าไหร่
องค์ละสี่พันค่ะ
องค์คุณแม่บุญเรืองก็เหมือนกันใช่ไหม
องค์เล็กสี่พันองค์ใหญ่เจ็ดพันค่ะคุณแม่
อ๋อ องค์เล็กสี่พันสี่พันนะครับสี่พันองค์ใหญ่เจ็ดพันนะครับเนี่ยองค์ใหญ่เจ็ดพัน ใหญ่เจ็ดพัน นี่ครับผมก็บูชามาอย่างละสองภาพเล็กภาพใหญ่แล้วก็ติ๊กเกอร์ เดี๋ยวเรา เอาไปไว้ที่เท้าคุณแม่บุญเรืองครับ ขอพรท่านกันนะครับ ให้ท่าน นี่นะขอบารมีท่าน ให้แก่รูปภาพอันนี้ด้วยนะครับนี่ในถุงนี้เพื่อเราจะได้ อ่า เอาเก็บไว้บูชาที่บ้านนะครับหรือพกติดตัวไว้นะครับนี่ขอบารมีคุณแม่นะครับ นี่นะครับผมก็ ขอบารมีคุณแม่บุญเรืองนะครับ นี่นะ นี่ขอบารมีคุณแม่ นี่เราก็เก็บไป บูชาที่บ้าน สาธุสาธุ ลงมานะครับก็จะ ตรงทางออกนี่ก็จะมีกล้วยแจกฟรีนะครับแล้วก็ ปูนนะครับ ข้างล่างก็มีนะข้างล่างปกติเขาจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ แต่ น่าจะไม่ มันถึงเวลาที่เขาเอามา เอามาวางอ่ะ ผมก็ จะกลับบ้าน นี่ได้มาแล้ว ของหลวงปู่เวิน แล้วก็หลวงปู่ศิลา อธิษฐานจิตเดียว ถ้าเป็นรูปใหญ่ข้างหลังก็จะเป็น เอ่อ คาถา มีคาถาด้วยนะครับ อันนี้ผม เก็บไว้เอาไว้แปะขวดน้ำนะครับ ผมที่ผมดูใน YouTube เขาซื้อ เขาซื้อแกลลอนอันใหญ่เลยครับแกลลอนอันใหญ่เลย แล้วก็มี เอ่อเป็นแกลลอนแบบว่า มีก๊อกเปิดด้วย แล้วก็เอาติ๊กเกอร์เนี้ยนะครับ ไปแปะไว้ที่ เอ่อ แกลลอนน้ำอันนั้นนะครับแล้วก็ อ่า ตั้งอธิษฐานกับคุณแม่บุญเรืองครับเพื่อให้เป็นน้ำทิพย์นะครับ เป็นน้ำดื่มนะครับรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ต่างๆนะแต่ทุกอย่างเลยเนาะขอให้เป็นน้ำทิพย์เป็นน้ำมนต์เนาะแล้วแต่เราจะพูดอธิษฐานไป วิธีก็ไปดูหาดูใน YouTube ไปหาอ่านเอาได้นะครับผมก็ จำจำได้ไม่มากนะครับ เหมือนจะตั้งเอ่อตั้งแต่ แปดโมงของวันวันเสาร์ แล้วก็ก่อน ก่อนบ่ายสองนะครับ ก่อนบ่ายสองให้เราลาก่อนบ่ายสองครับแต่ เอ่อ เออหมายถึงว่าก่อนบ่ายสองเนี่ย หมายถึงว่าเรา สวดมนต์เอ่ออย่างเนี้ยคาถาฉิวลีอย่างเงี้ย คาถาพระ พระฉิมพลีเออ สวดอย่างผมวันอาทิตย์ใช่ไหมก็สวดประมาณหกจบนะ ก็ กำลังวันนะครับก็ไปหาดูใน YouTube หรือไปเซิร์ชหาเอาได้นะครับ อย่างผมวันอาทิตย์ก็ท่องหกจบแล้วก็ เอ่อ พูด เอ่อ ผมจะไม่ได้ลองไปหาดูเอานะ พูดว่าอะไรนะ คุณแม่บุญเรือง โตบุญเติบ อธิษฐาน อะไรประมาณเนี้ย จะไม่ได้ลองไปหาดู แต่เอามาดื่มได้เนี่ยคือ วันอาทิตย์นะครับ หลัง หลังแปดโมง ถ้าผมจำถูกจำผิดยังไงที่พูดไป เอ่อ ผมขออภัยขอโทษนะครับ ถ้าให้ข้อมูลผิดเพี้ยนนะครับ ผมจำได้ประมาณนี้เนาะ โอเค ไป กลับบ้านกัน